สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโปรแกรม TitanDesign กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
โปรแกรม TitanDesign เป็นโปรแกรมออกแบบชิ้นส่วนโครงสร้างของอาคารนะครับ ทำงานบน Excel โดยใช้ VBA ช่วยในการเขียนคำสั่งในการใช้งานนะครับ มาอัปเดต ตัวโปรแกรมกันนิดนึงนะครับ โปรแกรม TitanDesign สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อโปรแกรมตรงหัวข้อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ และก็เปลี่ยนลายน้ำได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยน ข้อความต่างๆ เหล่านี้ครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ เพื่อให้ผู้ที่สนใจ ใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่า เขียนชื่อตัวโปรแกรมนี้เป็นของตัวเองนะครับผม ใช้ได้ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ โอเคนะครับ มาถึงการอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองกันหน่อยนะครับผม สำหรับช่วงนี้ มาตรการของรัฐก็ป้องกันในเรื่องของการทำงานการเคลื่อนย้ายของคนงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งธุรกิจก่อสร้างก็ได้รับผลกระทบกันไปตามๆกันนะครับสำหรับผู้รับเหมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เปลี่ยนวิกฤตให้เกิดโอกาสนะครับสำหรับวิศวกรผู้ควบคุมงานนะครับผม เราก็มา หาตัวโปรแกรม ในการออกแบบชิ้นส่วนโครงสร้างกันแล้วกันนะครับผมก็แนะนำโปรแกรม TitanDesign เนี่ยแหละครับ มาต่อกันเลยนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นการออกแบบฐานรากแผ่นะครับผม เข้ามาดูกันเลยนะครับที่ RC Footing ปึ๊บเข้ามานี่ครับ Split Footing F1B นะครับผม หน้าต่างชีตในการออกแบบนะครับ ก็เริ่มแรกก็เข้ามากรอกข้อมูลกันเลยนะครับ ชั้นฐานรากนะครับผมในตัวช่องของสีน้ำเงินนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ชื่อของ ฐานรากนะครับ ในที่นี้ผมให้ F1A นะครับผม covering 5 เซนนะครับผม ส่วนเสานะครับ ผมให้ 40 กับ 40 นะครับผม และต่อมาเลยนะครับ ป้อนค่าหน่วยแรงใช้งานนะครับ หน่วยแรงใช้งานนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ค่านะครับผม ค่าที่เป็น 1 หน่วยของ dead load แล้วก็ live load นะครับผมป้อนตรงนี้นะครับ หน่วยเป็นตันนะครับ ส่วน PU ก็เป็น หน่วยแรงที่ต้องคูณ ตัวเพิ่มกำลังของแต่ละท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็มา ป้อนชื่อ soil bearing นะครับ เลือกนะครับว่าชั้นดินของ ที่ทำการออกแบบที่ทำการก่อสร้างนั้นเป็นในลักษณะไหนนะครับผมเพื่อจะกำหนดกำลังการรับน้ำหนักของดินนะครับ ในที่นี้ผมให้เป็นทรายหยาบนะครับผม สามารถเลือกได้ครับดินถมแน่นนี่ครับค่ากำลังต่างๆก็จะ ขึ้นมาให้นะครับนี่นะครับดินร่วน ส่วนลูกรังนี่นะครับ15ในที่นี้ผมให้เป็นทรายหยาบแล้วกันนะครับ ต่อมาเลยนะครับผม ความสูงของดินบนชั้นฐานรากครับบนฐานรากก็ จากเหนือฐานรากมีชั้นดินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็แกมมาของดินนะครับในที่นี้ผมใส่เป็น 2.0 ตันต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วต่อมาก็มาเลือก Load Combination นะครับ Load Combination ก็ สามารถให้เลือกได้ 3 ค่านะครับจะเป็น 1.2 1.4 1.7 นะครับผม นี่นะครับ ท่านสามารถเลือกปุ๊บแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงให้นะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้เลือก 1.4 ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงให้นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บนี่ก็เปลี่ยนให้นะครับในที่นี้ผมใช้ 1.4 กับ 1.7 นะครับผม ส่วน หน้าตัดความกว้างยาวของฐานรากนะครับนี่นะครับมาดู ในที่นี้ผมให้ 2.8 ทั้งสองข้างนะครับเนื่องจากผมดูตรงนี้นะครับมี guideline ให้ดูเช็คดูนิดนึงนี่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนความหนาของฐานราก นี่นะครับผมให้ไว้ที่ 40 เซนนะครับ มาต่อกันเลยนะครับจะเห็นได้ว่าในเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชีตตัวโปรแกรมก็จะคำนวณหน้าตัดเหล็กให้นะครับผมหน้าตัดเหล็กทางด้านยาว หรือมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นด้านเท่ากันนะครับ สามารถตัวชีตนี้สามารถจะออกแบบได้ทั้ง สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็เลย จะสังเกตว่าตัวนี้มันเท่ากันนะครับค่าเหล็กเสริมนะครับซึ่งได้มาจากการคำนวณนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นจำนวนเหล็กเสริมที่เราใส่ไปนะครับทางด้านยาวหรือเป็นเส้นนะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นให้เลือกขนาดหน้าตัดเหล็กนะครับว่าต้องการเหล็กเสริมที่มี diameter เท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบเสาที่เป็นฐานรากครับฐานรากที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหากเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะต้องกำหนดค่าตรงนี้เป็น ป้อนค่าเข้าไปเท่ากับ0นะครับตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับผมปล่อยไว้เลยก็ได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ค่าไป แล้วเสร็จนะครับจะสังเกตเห็นว่านี่ครับมีตัวสุดท้ายที่เราต้องป้อนค่าก็คือตรงนี้นะครับเหล็กปลอก ถ้าเราใช้16จะใช้เหล็ก9ได้นะครับหรือ เหล็ก12ก็มาเลือกตรงนี้นะครับในที่นี้ผมให้เป็นเหล็ก12แล้วกันนะครับ มาดูกันตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ยังขึ้นโนอยู่ไม่ผ่านเราสามารถที่จะเลือกจำนวนเหล็ก เข้าไปเพิ่มได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมใส่ไป14ตรงนี้ก็จะมีค่ามากกว่าแล้วนะครับเนี่ย28กับ26ผมก็มาใส่ตรงนี้เป็น14นะครับผมนี่นะครับ14หลังจากที่ผ่านแล้วเราก็สามารถเซฟได้เลยนะครับ แต่แล้วตรงนี้มันคืออะไรนะครับตรงนี้เป็น ปุ่มที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับผมก็คือเนื่องจากว่า เราสามารถเลือกเหล็กตรงนี้ ถ้าเรามั่นใจไอ้ตรงนี้นะครับ รายการตรงนี้ว่ามันมีค่าใกล้เคียงกันมากครับ ก็คือไม่ถึง 1 ตารางเซน อย่างตรงนี้นะครับ ผมใส่ไป 13 ซึ่งมันก็เกือบเท่ากันแล้ว ต่างกันที่ประมาณไม่ถึง 1 ตารางเซนนะครับ คืออยากจะใช้ 13 เซนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาเขียนตรงนี้เพิ่มเติมว่าถ้าอยากจะ ให้มันได้กดตรงนี้ให้มันได้โอเคนะครับ ก็คือตรงนี้ให้มันขึ้นเป็นสีเขียว ก็จะมีตัวนี้ตัวช่วยมานะครับ ก็คือสำหรับ เหล็กด้านยาวนะครับ ตัวช่วยป้อนค่าอัตราส่วนของเหล็ก ที่ใช้นะครับ ต่อเหล็กที่คำนวณได้ให้ได้โอเค ก็คือตรงนี้ต้องให้ได้โอเคนะครับ หากมีพื้นที่หน้าตัดเหล็ก ที่ใช้มีค่าน้อยกว่าพื้นที่ของเหล็กเสริมที่ต้องการเพียงเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้คือมี อยากจะใช้ตรงนี้คือมันต่างกันเล็กน้อยมากอะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะเอาตรงนี้แหละ เราสามารถที่จะ ป้อนค่าได้นะครับ หากป้อนค่าเท่ากับ 1 ก็คือการใช้พื้นที่หน้าตัดเหล็กตามโปรแกรมที่คำนวณได้นะครับ ส่วนถ้าจะป้อนค่าเท่ากับ 0.97 เนี่ยคือจะใช้ค่าพื้นที่หน้าตัด ที่ใช้ต่อพื้นที่หน้าตัดที่ต้องการเพียง 97% นะครับ ก็คือลดลงมาหน่อยประมาณลดลงมา 3% อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างใส่เข้าไป ผมอยากจะใช้ที่ 13 เส้นนี่แหละ ด้วยหน้าตัดเหล็กเท่ากับ 26.14 นี่แหละครับ จะสังเกตดูตรงนี้นะครับผม เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ผมใส่ตัวนี้เป็น 0.97 นะครับปึ๊บลดลงประมาณตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะขึ้นว่าประมาณนะครับ ก็คือใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้นะครับ คือสามารถที่จะให้มันผ่านได้ เราต้องการ 13 เส้นเพื่อจะประหยัดนะครับผมประหยัดในการเหล็กเสริมนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ อัตราค่าราคาค่าเหล็กก็แพงมากขึ้นนะครับผม แล้วก็สามารถลดได้ครับ 1 เส้นก็หลายสตางค์นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เราสามารถ ใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็คือมันก็จะทำการตรวจเช็ค punching shear นะครับ beam shear เช็คนะครับโอเค ถ้าขึ้นโอเคเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ select ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ development length เช็คด้วยนะครับว่าผ่านไหม ถ้าผ่านก็โอเคนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดขั้นตอนในการคำนวณนะครับ ก็ไล่ลงมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดก็จะมี QA check นี่นะครับ QA check punching shear check beam shear check นะครับ ไล่ลงมาเลยนะครับ มี moment design นะครับ ไล่ลงมาเลยนะครับ ก็จะมี development length check ให้นะครับว่า โอเคหรือเปล่า โอเคนะครับ หลังจากที่เราออกแบบเสร็จแล้ว เราก็เซฟบันทึกค่านี้ไว้ได้เลยนะครับผม ผมก็จะทำการเซฟ ปุ๊บกดเซฟแล้วครับ เนื่องจากว่าผมได้ทำ นี่นะครับปุ๊บ มีตัวอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเซฟทับเข้าไปเลยก็ได้นะครับ มันมีตัวอย่างนี้อยู่แล้ว หรือนะครับ มันก็จะเซฟเข้าไปในส่วนนี้นะครับ เซฟทับเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ทำการเซฟเราก็มาดูค่านิดนึงครับ อันนี้คือ F1A นะครับ นี่นะครับ F1A นะครับ ท่านสามารถที่จะ ลบหรือว่าลบค่าตรงนี้ได้นะครับ กดที่ reset data นี่ครับ คือถ้าเกิดกดลบ reset data นี้ก็คือโปรแกรมจะลบ ตัวอย่างของที่จะกรอกไปนี่คือให้เหลือแค่โครงการเดียวนะครับ คือโครงการด้านบนนี้นะครับ ช่องที่ 3 นี่ครับ แถวที่ 3 นี่นะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ลบแล้วกันนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ไปก่อน หลังจากที่เราเซฟ ข้อมูลแล้วผมจะเปิด ตัวอย่างขึ้นมาอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ผมได้กรอกข้อมูลเข้าไปแล้วครับนี่นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ผมกรอกเข้าไป F1B นะ ผมก็จะเปิดตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับปึ๊บ หากกรอก หากกดตัว 2015 ตรงนี้ครับ ซึ่งไม่ตรงกันกับ 2021 ตรงนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ มันก็จะเตือนนะครับไททันเตือนนะครับว่า job no ไม่ตรงกันนะครับ ก็จะไม่ให้เลือกนะครับ นอกจากจะกด อันนี้ 1A อันนี้ 1B นะผมจะเลือก 1B มาแล้วกันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่งผมกรอกข้อมูลเข้าไปแล้ว กดปุ๊บ โปรแกรมก็จะดึงค่าต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาป้อนให้นะครับ นี่นะครับ เป็นดินลูกรัง เริ่มเลยนะครับ เป็นชั้นฐานราก F1B เสา 0. Covering 0.5 5 เซนนะครับ ส่วนเสานี่คือ 50 50 load ก็คือ unit load ก็คือ 1 หน่วยนี่คือ 10 100 180 ตันนะครับ ส่วน PU นั่นก็คือ maximum ก็จะเป็น 276 ตันนะครับ ดินลูกรังนะครับจะมีหน่วยรับแรงอัดของดินเท่ากับ 15 ตันต่อตารางเมตรนะครับ ความสูง 15 เซน แล้วก็ใช้หน่วยแรงแกมมาของดินนะครับ ก็ 1.9 ตันต่อตารางต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็มาเลือก load combination เป็น 1.4 และ 1.7 นะครับ ก็ฐานราก มีกว้าง 2.5 มีด้านยาว 5.5 นะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ มีจะคำนวณให้เบื้องต้น ส่วนความลึกนี่ผมให้ 80 นะครับ แล้วก็ในตัวโปรแกรมก็จะเช็ค punching shear นะครับ ผลนี้ผ่านมาเลยนะครับปุ๊บ ผ่านมาเลย แล้วก็มาระบุ ตรงนี้นะครับ ไล่ลงมาเลยครับ ก็มาใส่เหล็กปลอกตรงนี้ครับ ก็จะใส่เหล็กปลอกเท่าไหร่ก็เลือกได้ตามเหมือนเคยนะครับ ในที่นี้ผมใส่ไป 12 แล้วกันนะครับ จะมีรายการที่ ตรวจเช็คให้นี่นะครับ ก็จะมี เลือก เหล็กเสริมนะครับผม เช่นเคยนะครับ ถ้าเนี่ยนะครับ 72 73 เนี่ยกดถ้าเป็น 1 แล้วโอเคนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ 100% แต่ตรงนี้เราอยากจะใช้ 10 ถ้าเกิดเราอยากจะใช้ 10 แล้วทำยังไง ก็คือต้องเลือกช่องตรงนี้ครับ ให้น้อยกว่า 0.99 ครับผมจะใส่ไปสัก มันประมาณ 1% นะครับ กดไปนะครับ 0.9 ก็จะผ่านนะครับ นี่ครับ ขึ้นโอเคนะก็คือมันใกล้เคียงกันมาก ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็นค่าประมาณนะครับ 49.5 กับ 49.09 ต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็อยากให้มันผ่านก็มากดตรงนี้เลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มากด save เลยได้เลยนะครับ save ทับเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ครับมันก็จะเตือนว่ามีชื่อนี้อยู่แล้วจะ save ทับไหมก็ save เข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ save แล้วก็เราจะลองพิมพ์ดูนะครับว่า เอกสาร หน้าตาในการหลังจากพิมพ์แล้วจะเป็นยังไงนะครับ กลับมาดูหน้าตาเอกสารในการพิมพ์รายการคำนวณกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมเข้ามาที่หน้าตาชีตชั้นฐานรากนะครับ F1B นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับมีทั้งหมด 4 แผ่นนะครับสำหรับในการออกแบบฐานราก แผ่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม ก็จะเอา ชื่อของ Engineer ที่ล็อกอินเข้ามาใส่ให้แต่ละแผ่นข้างล่างขวาด้านล่างนี้ครับเพื่อที่ทำการเซ็นแต่ละแผ่นนะครับผมเช่นเคยนะครับรายละเอียดต่างๆนี่นะครับในการออกแบบฐานรากแผ่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อกันด้วย F1A นะครับผมฐานรากสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่นะครับ ก็ต่อกันเลยนะครับนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับมีชื่อให้ เขียนให้เซ็นนะครับ หากเกิดลายน้ำนะครับท่านใดไม่ชอบใจก็สามารถลบได้เลยนะครับไม่ผิดกติกากันอย่างใดนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ชอบใจก็ลบได้นะครับผม ดูในคลิปที่ผ่านมานะครับน่าจะเป็น EP ที่ 10 นะครับ โอเคนะครับสำหรับ ในการออกแบบฐานรากแผ่นะครับผมทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมาดูตัวอย่างในตอนต่อไปนะครับผมในการออกแบบฐานรากเสาเข็ม1ต้นนะครับ F1 นะครับผมนี่นะครับหน้าตาของเสาเข็ม1ต้น ก็เตรียมรับชมกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ในการออกแบบฐานรากแผ่สวัสดีครับ